สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ สี่ เดือน สี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางดาวโจนส์ vip ดาวโจนส์สตาร์แล้วก็ดาวโจนส์มิดไนท์นะครับ ซึ่งดาวโจนส์สตาร์แล้วก็มิดไนท์นะครับผมก็ลงให้นะครับลงให้ เพิ่งจะลงเป็นครั้งแรกเนาะนะครับ ครับก็มาตามผลออกกันนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> มาดูดาวโจนส์ vip ผลออก แปดเจ็ดสามแปดศูนย์ นะครับ เจ็ดแปดสามแปดศูนย์ จุดวินมี เจ็ด กับ แปด เนาะก็จับให้นะ เจ็ดแปด นะครับ แต่มันไปอยู่ในตำแหน่งหลักหน้านะครับ ก็ถือว่าไม่เข้า ไม่เข้าข้างหลังด้วยเนาะนะครับ ไปอยู่ด้านหน้าเสียดายนะครับ แต่ว่าใครนำเจ็ดไปวิ่งไปลูดนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับแนวทางดาวโจนส์เนาะออก เจ็ดสาม ครับไปกันต่อที่ดาวโจนส์สตาร์ ผลออก สองห้าสี่เก้าศูนย์ สองห้าสี่เก้าศูนย์ ในชุดวินก็มีเลข สี่ กับเลขสอง ไม่เข้าคู่นะครับ ก็ถือว่าแนวทางเข้าตัวเน้นนะครับ ใครนำสี่ไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้านะครับ ออก ห้าสี่ เดี๋ยวผมเจาะไม่เข้าเนาะ เจาะ สี่หนึ่ง กับ สี่หก หลุดไปหนึ่งแต้ม ส่วนมิดไนท์นะครับ มิดไนท์หลุดนะครับ ชุดวินก็มีเลขหก มีเลขหกกับเลขเก้านะครับ มันไม่เข้าคู่กันนะครับ ผมก็จับให้ที่ สามเจ็ด เนี่ยสามเก้าสามหกมีหมดนะถ้ามันเข้าตัวเลขเด่นผมไม่เข้าเนาะเลขเด่นผมมันหลุดนะครับ จับให้ที่เลขสาม เนี่ยห้าเก้าตัวประกบมันก็มีเก้า แปดหก ตัวประกบมันก็มีหกนะครับ แต่เลขเด่นหลุดนะครับ กับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับ ใครที่ได้วิ่งโลดนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ มาตามกันต่อวันที่ วันที่ห้า เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวโจนส์ vip นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับลงให้เหมือนเดิม ดาวโจนส์สตาร์ แล้วก็ ดาวโจนส์ มิดไนท์ นะครับก็สองแนวทาง นอนหนูเด้อผมก็เขียน เขียนกลับกัน <laughs> กลับมาดูดาวโจนส์ vip กันก่อนนะครับ vip ให้ที่ วันนี้ผมจับให้ตัวเดียวไปเลยเนาะไม่ต้องวินนะครับ สำหรับตอนนี้ใช้ชุดวินก็วันนี้ขออนุญาตนะครับวันนี้ยัง ผมลงให้เร่งด่วนด้วยนะครับ เลขเด่น ผมไอ้สามตัวเดียว วิ่งลูด เจาะสามเจ็ดสามแปด สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้าแล้วก็สามศูนย์ นะครับสามตัวจับให้ที่ สามแปดหนึ่ง หรือหนึ่งแปดสามนะครับ เพราะตัวที่ผมเน้นให้ ผมเน้นให้ที่ สามแปด นะครับส่วนชุดที่เหลือก็เป็นชุดรองนะครับสามเจ็ด สามเก้า สามศูนย์นะครับ กลับไปกันต่อที่ดาวโจนส์สตาร์ เลขเด่น ผมให้ที่เลขสี่ ก็เจาะให้ที่ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่สาม สามตัวผมจับไปที่ แปดสี่เจ็ด สำหรับดาวโจนส์สตาร์นะครับ ดาวโจนส์สตาร์น่าจะออกตีหนึ่งเนาะประมาณตีหนึ่งครึ่ง ส่วน midnight ก็ตีสอง ตีสองครึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วน midnight เลขเด่น ผมมาที่เลขเจ็ด ก็จับไปที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดหนึ่ง สามตัวจับให้ที่หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับเน้นที่เลขเจ็ด ตัวที่ผมเน้นให้คือเจ็ดศูนย์ ส่วนตัวนี้ก็สี่เจ็ด ส่วนชุดวินผมปล่อยชุดวินรวมนะครับดาวโจนส์ vip ดาวโจนส์สตาร์แล้วก็ดาวโจนส์ midnight นะครับใครจะเอาไปวินนะครับก็เอาชุดนี้ไปวินนะครับเอาเลขเด่นมาใส่แล้วก็วิน ชุดวินผมให้ที่ เจ็ดศูนย์ แปดสาม กับเจ็ดศูนย์แปดสาม นี่คือชุดวินนะครับท่านก็เอาเลขเด่นมาใส่อย่างนี้มันมีเลขสามติดอยู่แล้วนะครับ มีเลขสามติดอยู่แล้วฉะนั้นตัวที่ผมจะจับให้เมื่อกี้ท่านงงเนาะ ก็คือเอาเลขเด่นมาวินนะครับ ง่ายๆนะครับเอาวินเด่นมาจับมันมีสามอยู่แล้วท่านก็วินแค่สี่ตัวก็ได้ สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์นะ ผมจับให้แล้วในนี้หมดเลยนะครับส่วนเลขสี่ก็มีสี่มีศูนย์มีเจ็ดมีแปดมีสามก็อยู่ในนี้หมดเลยชุดวิน นะครับเอาสี่มาวินนะครับ เอาสามใส่เข้าไปอาจจะเบิ้ลสามสามก็ได้นะครับ หรือเอาสี่เข้าไปนะครับก็จะเป็นสี่ สี่เจ็ดศูนย์แปดสามนะครับชุดวินนะครับส่วนตัวนี้มีเจ็ดอยู่แล้วนะครับ ก็ขาดไปก็คือเลขหนึ่ง ใส่ไปเลยเจ็ดศูนย์แปดสามหนึ่งนะครับ ผมจับให้แล้วเจ็ดศูนย์เห็นไหมครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดสาม ก็ใส่ไปเจ็ดหนึ่งเห็นไหมครับ นี่คือชุดวินทั้งหมดนะครับทั้งสามแนวทางเลยเอาเลขเด่นมาลงมาใส่ ไม่งงเนาะหรือว่าท่านจะเล่นตามแนวทางที่ผมวางให้ก็ได้ไม่ต้องวินลูดเอาอย่างเดียว นะครับแล้วก็เน้นไปที่ตัวเจาะตัวเจาะก็สามแปด สามเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ห้าเดือนสี่นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ